สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องที่ชื่อว่าไออุ่นนะคะ และวันนี้นะคะ เราจะมาฟาร์มเลเวล ประมาณ 82 ให้ถึงเลเวล 100 ทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จบหรือเปล่า จะมี EP 1 EP 2 หรือเปล่า ก็จะไม่ได้ทำให้นะคะ เพราะว่า แต่ก่อนที่จะไปรับชม ทุกคนจำ กิจกรรมกันก่อนเนาะ เอื้อมนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ เอ้ย ชูนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วก็ กดไปที่ปุ่มไลค์นะคะ จิ้มจิ้มจิ้มกันเยอะๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป แล้วก็จะไปรับ quest กันเลยนะคะวิกล่องสีดำขอเก็บก่อน เก็บกันได้ปะเก็บ ไม่ มัน <laughs> ไม่ชอบเลยเวลาที่มันแบบ มัน มาแบบ แถวๆเนี้ย มันแบบมันโจมตีเราตอนที่เราแบบยังวิ่งหนีไม่ทันน่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรมันเข้ามาอีกแล้ว เราก็ไม่ชอบเลย แต่จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มันมาก มันมาก มันมากแบบ เฮ้ยมันหายไป เอาอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอะ เอาตัวนี้ตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งอะ เอาอีกตัวหนึ่งอะ เอาหายไปไหนแล้ว เอา อีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหายไปไหน อยู่ไหนอะใช้ skill ไม่เอาอะ เปลือง เจ้า มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ ไหนวะอยู่ไหนวะ เออช่างมาเถอะ ไปดีกว่า เราก็จะมารับ quest เลยนะคะรับ quest ตีมอนนะคะ เริ่มเลยยืนยัน ปะ นี่เราก็ได้รับ quest มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะไปตีมันเลยนะคะ ไปเลยคอยตี6ตัวนะคะนี่ไงตัวนี้อยู่นี่เอง เจอแล้ว ตีแล้วไหน ตีเลยตีเลย ตีไม่โดนนี่ไงเอามันขึ้นมาไม่นะไม่นะ โอเคมันขึ้นมาเอาอีนี่โนมัน warp ขึ้นมา <laughs> โกงมากเลยแค่อยาก warp บ้างอ่ะ บินหนีบินหนีบินหนีก่อนบินหนีก่อน <laughs> บินหนีดีกว่า เอ้า เป็นไรใช่ปะ ตกน้ำหรอ ตกน้ำเปล่า ถ้าตกน้ำเป็นไร warp ขึ้นมาหาเราแน่เลย <laughs> <laughs> น่าจะไม่ได้ตกน้ำนะ แต่น่าจะไปไหนไม่รู้ แล้วก็มาอันนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าเราจะถึงเลเวล100บอ ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปเลย
อะไรเนี่ยเพื่ออะไรมา
โอ๊ยอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเวลาเราเล่น Blox Fruits แล้วมีอะไรขึ้นหน้าจอเราเราไม่ชอบเลย เราจะไม่เข้าไปหาเรื่องอย่างจริงจัง เอ้าไม่โดน หาเรื่องเลย นี่จริงจัง
อูนแม่บอกให้ไปกินข้าวก่อน
โอ๊ยอะไรมันขึ้นอีกแล้วเนี่ย โอเค บินไปรับ quest ต่อไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะ ไปเลย แล้วเราจะมาบินตรงนี้ทำไมไอ้หยอกเล่นไม่ตกลงน้ำหรอกนะ รับ quest แล้วใช่ไหม รับ ตกน้ำ มันตกน้ำ มันตกน้ำ กระจุยเป็นกุ้งเต้นเลย ทำไมเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ว่าเราอ่ะจะฟาร์มไปทำไมว่าแค่นี้ ก็คือแบบ ถ้าทุกคนอยากฟาร์มทุกคนก็ฟาร์มไปแต่เราไม่ได้ฟาร์มเยอะนะคะ เราฟาร์มนิดฟาร์มหน่อยนะคะไม่ได้ฟาร์มเยอะ แต่วันนี้จะมาฟาร์มให้ถึงเลเวล100เลยนะคะ ให้มันเกิน100อ่ะก็คือ101 <laughs> จะไม่เกิน100แบบ ไม่เลเวล700เลเวลนู่นนู่นนี่เลเวลตันไม่เอานะ เพราะว่า ขี้เกียจ ตามนั้นนะคะ แม่เรียกใช้แบบหนึ่ง แม่เรียกใช้แบบ แม่เรียกใช้แล้วแม่นาง โอเคมาแล้ว ฟุบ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  คืนนี้แกไม่รอดหรอกเอ้ยไม่ใช่วันนี้แกไม่รอดหรอก เวลาเราจิ้ม skill ผิดแล้วก็มีผิดพลาดกันบ้างเนาะ ผิดพลาดอะไรอ่ะ ตอนบินสมมติว่าเรากด skill ที่เราโจมตีนะแต่ไปกด skill บิน ทุกคนมันเหมือนเราปะเป็นเงี้ยประจำเลย ประจำเลย แล้วก็เตือนสมองตัวเองไว้แล้วนะ จำไม่ได้แกว่าอะไรคืออะไรอ่ะเนี่ย นี่ เราโจมตีตรงนี้มันจะโดนไหมโจมตีตรงกลางเน่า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  ตายด้วยเฮ้ยตัวเอ้า อีตัวนี้ไม่ตาย มันหาเรื่องตาย วันนี้นะคะเกาะเนี้ยไม่มีบอสแต่ว่าแต่ก่อนเห็นมีบอสไม่ใช่หรอ หรือว่าตาฝาด ตาฝาดเหรอ โอเคนะคะมันก็มีอัพผลปีศาจเลยเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะ83แล้วนะคะ เดี๋ยวมานะทุกคนเอ้ยมาละ ตาบัช บินไปรับ quest นะคะ รับ quest นะคะรับ quest นะคะ โอเค ยืนยัน ตีใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องตีไกลมากไป เริ่มได้ ตีให้หมดเกาะเลย ตีให้หมดเลย ตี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  ตีให้หมดเลยตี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  ตีให้หมดตีให้หมดตีให้หมด ตอนนี้เริ่มตอนกลางคืนแล้วนะคะ โอเค ตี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  ทุกคนมีคำถามจะมาถามทุกคนนะคะเวลาเราเงียบเนี่ยแล้วเราไม่มีอะไรทำทุกคนได้ยินเสียงตืดไหม ถ้าใครได้ยินนะบอกมาเลยค่ะ มันคือเสียงอะไรอะ ตั้งใจฟังดีๆจะได้ยินนะ ตอนเด็กๆอะพี่เป็นมากหนักมาก ตอนนี้ยังได้ยินอยู่นะ ตืดเบาๆอะเบาๆ แสบแก้วหูมาก เบาๆแต่แสบแก้วหู อ้ายอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเบา แต่มันแสบแก้วหู ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเรา จะเงียบไปนานเลยนะคะ เอ้ย ขี้เกียจฟาร์มแล้วเนาะ ใครเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบเล่น Blox Fruits นะต้องแบบ เวลาฟาร์มเวลาแบบไปสู้กับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกปวดมือมาก <laughs> แบบฉันตอนนี้ ปวดมือไม่ไหว ไม่ไหวแล้วลิงตัวเดียว ไก่ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวแล้วมันมาเป็นฝูงอ่ะเคยไหม โอ๊ยเราไม่รู้สึกว่าเราแบบ จะเล่นอะไรได้นอกจาก Blox Fruits เพราะ map อื่นมันก็ไม่มีให้เล่นแล้วนะคะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะ เพราะปวดมือมากมันไม่ปวดมือไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องเสียเวลามาตัดต่ออีก มาพากย์เสียงมานู่นนี่นั่นนะคะ